กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรนะครับในฐานะกรรมาธิการวิสามัญแล้วก็อนุกรรมาธิการนะครับ ในส่วนของผมเองก็จะเป็นรายงานศึกษาผลกระทบด้านสังคมนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางครอบครัวนะครับในเรื่องของสุขภาพจิตแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับของเด็กและเยาวชนนะครับ พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าพรบ Entertainment Complex นะครับนับเป็นหนึ่งนโยบายของรัฐบาลที่เป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดนะครับในตอนนี้เลย แล้วก็เป็นนโยบายที่ก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวางนะฮะถึงขั้นมีการเรียกร้องให้มีการจัดทำประชามติ ทางกรรมาธิการวิสามัญสถานบันเทิงครบวงจรวุฒิสภา เลยได้ศึกษานโยบายดังกล่าวอย่างละเอียดนะครับจนพบข้อกังวลด้านสังคมหลากหลายตามที่สมาชิกก่อนหน้าได้อภิปรายไปนะฮะอย่างไรก็ตามก่อนที่จะลงลึกถึงในรายละเอียดนะครับผมอยากขอชี้แจงข้อเท็จจริงบางประการเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันดังนี้นะครับ ประการแรกนะครับ แม้ว่ารัฐบาลจะอ้างว่าในพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรฉบับนี้จะมีทั้งห้างสรรพสินค้านะครับมีสถานบันเทิงแล้วก็อีกมากมายนะฮะไม่อยากให้เพ่งความสนใจไปที่คาสิโนเพราะว่ามีไม่ถึง 10% แต่การที่รัฐบาลจำเป็นต้องเขียนคำว่าคาสิโนลงไปในพรบ ว่าเป็นสถานที่เฉพาะสำหรับจัดให้มีการเล่นพนันนะฮะเลยทำให้รัฐบาลปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหนึ่งในความตั้งใจของพรบนี้คือการทำให้การพนันถูกกฎหมายบางส่วน ประการที่2ครับ แม้รัฐบาลจะมีการประกาศห้ามคนไทยที่มีเงินไม่ถึง50 ล้านบาทเข้าไปเล่นนะฮะตามมาตรา 81 นะครับ เพื่อป้องกันการพนันของคนภายในประเทศ แต่บทเรียนจากหลายประเทศที่อนุญาตให้มีคาสิโนถูกกฎหมายนะฮะโดยเฉพาะประเทศที่กฎหมายอ่อนแอนิติรัฐไม่เข้มแข็ง ก็พบว่ามีกฎห้ามคนในประเทศเข้าไปเล่น แต่กฎดังกล่าวก็ไม่มีประสิทธิภาพ และพบคนท้องถิ่นเข้าไปเล่นจำนวนมาก มากไปกว่านั้นนะฮะบางประเทศที่ห้ามประชาชนเข้าไปเล่นก็พบว่ารายได้ที่ ได้จากคาสิโนก็มีไม่มากนะครับก็จึงทำให้ต้องปล่อยให้คนในประเทศเข้าไปเล่นได้ในภายหลัง เพื่อผลกำไรของคาสิโนนะฮะจนทำมาถึง สู่ปัญหาทางสังคมอย่างกว้างขวาง เมื่อพิจารณาถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นครับทางกรรมาธิการวิสามัญสถานบันเทิงครบวงจรจึงเห็นว่าข้อกังวลทางสังคมจะตามมาอย่างมากมายนะฮะโดยเฉพาะปัญหาการพนันโดยในวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาดังกล่าวในแง่ของสุขภาพและความสัมพันธ์ของคนในสังคมครับ ประเด็นแรกครับประเด็นความเสี่ยงด้านสุขภาพจิต องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะฮะมองว่าการเสพติดการพนันเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งนะฮะหรือมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Pathological gambling นะฮะการพนันเลยอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งในแง่ของความเครียดทางการเงินนะฮะการสูญเสียความสัมพันธ์ ภาวะป่วยทางจิตใจและการฆ่าตัวตาย และถ้าเราไปศึกษาปัญหาสุขภาพจิตนะครับในประเทศที่อนุญาตให้มีคาสิโนเนี่ยจะพบว่ามีปัญหาที่น่ากังวลใจมากมายนะฮะอาทิเช่น ในการศึกษาของประเทศสวีเดน ประมาณการว่าคนที่เป็นโรคติดพนันนะครับมีโอกาสฆ่าตัวตายมากกว่าคนปกติถึง 15 เท่า ส่วนงานศึกษาจากประเทศออสเตรเลียนะฮะพบว่าในบรรดาคนที่ฆ่าตัวตาย 100 คน มีอย่างน้อย 4 คนที่มีความเกี่ยวข้องกับการพนัน และในสหรัฐก็มีการพบว่าเมืองที่เป็นศูนย์กลางการเล่นคาสิโนมีอัตราฆ่าตัวตายของประชากรสูงสุดเมื่อเทียบกับเมืองอื่น ในขณะที่ประเทศไทยเราเองแม้การพนันจะยังไม่ถูกกฎหมาย แต่ก็มีการเก็บผลสำรวจนะครับจากศูนย์วิจัยปัญหาการพนันคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์ที่เกี่ยวกับผลกระทบการพนันในประเทศไทยประจำปี 2566 นะครับพบว่ากลุ่มสำรวจ 34% มีปัญหาความเครียดและการเสียสุขภาพจิตจากการพนัน 2% คิดจะทำร้ายตัวเอง สะท้อนให้เห็นว่าการพนันเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยนะครับโดยเฉพาะในด้านปัญหาสุขภาพจิตของประชาชน และยิ่งต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้นนะฮะหากมีการอนุญาตให้มีการพนันถูกกฎหมายเกิดขึ้นในบางพื้นที่ในประเทศเรา มากไปกว่านั้นครับการพนันยังส่งผลต่อสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะฮะตามที่ศูนย์วิจัยปัญหาการพนันได้เผยแพร่ในปี 2566 เกี่ยวกับการสำรวจนักเรียนกลุ่มตัวอย่างที่เล่นพนันออนไลน์นะฮะในจังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงหลังโควิด -19 นะครับพบว่าการพนันส่งผลต่อภาวะซึมเศร้าอย่างชัดเจน สอดคล้องกับรายงานศึกษาในหลายประเทศที่พบว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ย มีความสัมพันธ์กับการพนันในวัยรุ่น และนอกจากด้านสุขภาพจิตนะครับการศึกษาของเยาวชนก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลจากผลสำรวจชิ้นเดียวกันในปีเดียวกันนะฮะทำให้เราเห็นถึงความกังวลต่อการเรียนของเยาวชนเพราะว่า 18% ของคนที่เล่นพนันมีปัญหาการบริหารเวลาชีวิต จงส่งผลถึงการทำงานและก็การเรียนด้วย เมื่อผสมกับปัญหาในครอบครัวที่จะตามมาอีกนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเยาวชนมีโอกาสที่จะหลุดออกจากการศึกษา แล้วท้ายสุดก็จะนำไปสู่ปัญหาของทางสังคมในอนาคต และแม้ว่าพรบสถานบันเทิงครบวงจรจะไม่ได้มีการกล่าวถึงการอนุญาตให้เยาวชนเล่นการพนันหรืออนุญาตให้การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนะฮะ แต่การเปิดทางให้มีการพนัน อยู่ในกฎหมายอย่างถูกกฎหมายอยู่ในพรบก็อาจนำไปสู่ช่องทางให้เยาวชนเข้าถึงการพนันได้มากขึ้นดังที่ปรากฏตามคาสิโนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับซึ่งขาดการตรวจสัญชาติตรวจอายุอย่างจริงจัง เพราะกฎหมายในเขตเศรษฐกิจพิเศษมีความอลุ่มอล่วย และถึงแม้ว่าเยาวชนอาจจะไม่ได้เข้าถึงการเล่นการพนันในคาสิโนโดยตรงนะครับการอนุญาตให้การพนันถูกกฎหมายอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรในพรบฉบับนี้ก็อาจนำไปสู่การ normalize การพนันว่ามันไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงที่เยาวชนพึงต้องระวัง นำไปสู่การสร้างสังคมแห่งความเสี่ยง จนเยาวชนมีความกล้านะครับที่จะเล่นการพนันรูปแบบอื่นโดยเฉพาะการเล่นพนันออนไลน์มากขึ้น ซึ่งข้อมูลจากศาสตราจารย์นวลน้อยนะครับตรีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันพบว่าคนอายุ 15-25 ปีในต้นปี 66 ที่ผ่านมานะฮะเล่นพนันออนไลน์เกือบ 3 ล้านคน มากกว่าครึ่งเล่นทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเห็นในโฆษณาและถูกชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ 44% จึงน่ากังวลว่าตัวเลขดังกล่าวจะเพิ่มขึ้น ประการที่ 3 ครับ ประเด็นด้านครอบครัวและความสัมพันธ์ การพนันอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัวที่ และคนรอบตัวมากขึ้นนะครับในรายงานจากสถาบันวิจัยแห่งชาติออสเตรเลียเมื่อปี 63 เนี่ยพบว่าในสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำทางเพศเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว การพนันอาจทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวมากขึ้น จากความตึงเครียดจากการเล่นพนันนะครับและในแง่ของคนรอบข้าง บางกรณีอาจนำมาสู่ความรุนแรงถึงชีวิตนะครับ ดังที่ศาสตราจารย์โจนาธานโกลเวอร์นะครับจากมหาวิทยาลัย King College London เนี่ยได้ลงบทความในปี 2014 นะฮะเป็นการสัมภาษณ์ผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่สหรัฐอเมริกานะครับที่มีไว้สำหรับอาชญากรร้ายแรงที่มีปัญหาสุขภาพจิต เขาพบว่ามีคนหนึ่งฆาตกรรมเพื่อนสนิทของเขานะฮะเพราะไม่กล้าบอกเพื่อนว่าเขาใช้เงินที่เก็บไว้ จ่ายค่าไฟเนี่ยหมดไปกับการพนันแล้วนะครับขณะที่รายงานศูนย์การพนันของประเทศไทยเองเนี่ยในปี 66 นะครับ ระบุว่าราว 34% ของคนที่เล่นการพนัน เกิดความขัดแย้งมีปากเสียงทะเลาะกับคนในครอบครัว เรา 5% ต้องเสียเพื่อนตัดญาติตัดขาดกับคนในครอบครัว 3.4% ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือนะฮะกับคนในครอบครัวและก็ประมาณ 1% ถึงขั้นต้องหย่าร้างกัน ข้อมูลเหล่านี้นะครับก็ชวนให้คำนึงว่าหากเกิดการอนุญาตให้มีคาสิโนถูกกฎหมาย ปัญหาครอบครัวและความสัมพันธ์ของคนรอบข้างของผู้คนในสังคมเราเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่น่ากังวลครับ ท้ายสุดนะครับ ปัญหาทางสังคมจากการพนันเช่นปัญหาสุขภาพจิต เยาวชนครอบครัวและคนรอบตัวก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญของเรามีความกังวลนะครับหากพรบสถานบันเทิงครบวงจรที่มีความพยายามทำให้คาสิโนถูกกฎหมายได้บังคับใช้ และถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในช่วงสมัยสงครามโลกนะครับประเทศไทยเองครั้งนั้นครั้งหนึ่งเองก็เคยมีคาสิโนเพราะว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจตกต่ำมากนะฮะจากปัญหาสงครามรัฐบาลเลยมองว่าการเปิดคาสิโนจึงเป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อหารายได้เข้ารัฐเพิ่มนะฮะจนต่อมาเกิดพระราชกฤษฎีกาเมื่อปีพ.ศ. 2482 นะครับที่จัดให้มีบ่อนคาสิโนขึ้นที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะในช่วงนายกควงอภัยวงศ์ โดยที่มีกลุ่มเป้าหมายก็เป็นคนที่มีเงินมีฐานะดีนะฮะเป้าหมายก็เหมือนกับเราตอนนี้เลยนะครับแต่ตอนหลังก็ต้องปิดตัวลงเพราะว่าหลังจากเปิดได้ราว4เดือนเท่านั้นคนทั่วไปก็เข้าไปเล่นในสถานคาสิโนไม่ใช่มีแต่คนที่ฐานะดีเท่านั้นจนสุดท้ายเนี่ยก็สร้างปัญหาต่อชีวิตแล้วก็พลเมืองในยุคนั้นครับ แล้วก็ในสังคมเราใน 80 ปีถัดมาเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศไทย จะพัฒนาไปในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแต่เมื่อมองในศักยภาพการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยเราเองตลอดจนปัจจัยที่เป็นปัญหาในตัวมันเองของคาสิโนก็ทำให้ยังเป็นข้อถกเถียงนะฮะทำให้นี่ยังเป็นปัญหาที่ยังคงเป็นสิ่งที่น่ากังวลแล้วก็ทางคณะกรรมการเราก็หวังว่านะครับทางรัฐบาลจะเตรียมมาตรการที่จะจัดการปัญหาดังกล่าวได้อย่างรัดกุมนะฮะถ้าท่านตัดสินใจจะเดินหน้าต่อไป แล้วก็ไม่ลืมพิจารณาการประเมินต้นทุนทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ต้นทุนทางสังคมอย่างละเอียดด้วย ก็สุดท้ายก็อยากให้เลือกหนทางที่ดีที่สุดให้เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ